มาใครเริ่มก่อนเนี่ยฮะ
อ่ะ
อันนี้ประตูมา
โอ้ก็ยอมรับว่าดีใจมากๆ ตอนที่ได้รับรู้ว่าพวกเราจะได้ร่วมในโปรเจกต์ Magic of Zero นะครับ แล้วยิ่งตอนของเราก็คือ Zero in the Moonlight นะครับ ก็บอกเลยว่าตั้งแต่อ่านบทหรือว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปทุกอย่างเราสองคนตื่นเต้นมากๆครับ
เวิร์กช็อป
แล้วก็คิดว่าพี่ๆทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าก็มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าแบบเออเราตื่นเต้นแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยนะกันครับ
ค่ะ
ค่ะจะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนคะหลายคนก็ตามคู่เรามาเนาะ
จะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนเหรอเอาจริงตอนแสดงอ่ะ รู้สึกว่ามีความง่ายบางอย่าง บาง เพราะว่าเหมือนเราอ่ะ เล่นแบบธรรมชาติเออเชื่อว่าเออความธรรมชาตินี่แหละ
อืม
จะทำให้แบบคนอ่ะดูแล้วอ่าอินแล้วก็สนใจอะไรเนี้ยครับ
คนดูเขาอิน ใช่ค่ะ
ก็เลยเราน่าจะใส่ความเป็นธรรมชาติเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ส่วนคู่อื่นเท่าที่เห็นจาก
อืม
teaser ก็คือน่ารักมากเหมือนกันน่าจะแฟนๆน่าจะชอบน่าจะถูกใจกันค่ะ
อืมอ้าวคู่เราก่อนเนื้อหาของเราเป็นยังไง
อ๋อเอาเอา
เอาจริง
เอาพูดถึงคู่
คู่เรา
คู่เรา
อ๋อ
ก่อนว่าเนื้อ
นะลูก
โอเค
เนื้อเรื่องของเราเป็นยังไง
มันสูงจังวะมันแปลกๆ
เป็นหมาป่าหรือเป็นแมว
<laughs> รู้สึกสูงแปลกๆวันนี้อ๋อเป็นหมาป่าเป็นแมวความจริงเหรอ
ลองจริงเหรอ
โกหกโกหกโกหกก็อาจจะไม่ได้ไม่เป็นหมาป่าหรอกแต่ว่าตามภาพมีหูขึ้นมา แล้วก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงมีหูขึ้นมาอ่า
ๆอืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวผมก็จะมีใส่แว่นแว่นกลมอะไรประมาณนี้ครับ
ก็จากใน teaser ก็คือที่เขาจะบอกว่าทำไมกลัวกลัวแว่นที่วงกลมเพราะว่าเป็นโรคกลัววงกลมแต่ว่าจะเกี่ยวกับจะเกี่ยวกับแมวยังไงอะไรอย่างงี้ก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะ
อ่ะแสดงว่าบนเวทีที่ดิวพูดไปคือใช้ไม่ได้เลย
มันก็มีความแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องอยู่
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คือคือคนแล้วแบบเอ๊ะอ๋อแสดงว่าแปลงร่างได้นี่ไงมีความจริงแล้ว
อ่าเออ
อ่ามีความจริงแปลงร่างแต่ว่าไอ้ที่ไม่มีความจริงก็เดี๋ยวตัดทิ้งไป เป็นหมาป่าไม่ใช่
เออ เอาคู่นู้นกันค่ะไงบ้าง
ค่ะ ก็เป็นตอนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ก็
แล้วก็เอ่อของเรานะคะเป็นเอามาจากเลขศูนย์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราสองคนค่ะ
ใช่
ก็คือเรื่องเนี้ยทำมาจากจักรวาลของแค่เพื่อนค่ะเพื่อน ก็แบบมีอิงพาใช่แล้วก็ก็จะเล่าว่าแบบจุดเริ่มต้นแบบเลขศูนย์ของเรามาจากอะไรแล้วแบบจะสิ้นสุดไปถึงแค่ไหน ใช่ค่ะ ก็ต้องรอติดตามดูว่าแบบ
เห็นว่ามีย้อนเวลาด้วย
มันพิเศษแค่ไหน
ใช่มีย้อนเวลา
อุ้ยใช่มันก็มีความแบบ magic มีความแฟนตาซีใช่ค่ะก็มีความแฟนตาซีแบบในเรื่องของเราก็
ใช่
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าใครย้อนเวลาใช่ก็รอติดตามกัน
ต้องไปลุ้นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
การการการกลับมาเจอกันเป็นยังไงบ้าง
การกลับมาเจอกันในในเรื่องนี้ใช่ไหมคะก็คือดีใจค่ะคือคุยกับน้องหลายรอบแล้วว่าอยากมีซีรีส์คู่จังอยากได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงแต่อยากรู้ว่าจะเป็นในอิงพาหรือว่าในเวเรื่องอื่น
อืมแล้วความจิ้นความฟินคู่เรามันจะขนาดไหน
ก็มีความน่ารักแบบอิงพาน่ารักแบบว่าน่ารักโดยธรรมชาติใช่ค่ะแบบน่ารักกรุบกริบแต่น่ารักนะอะไรอย่างนี้ใช
อ่าเล่นด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่เขินแล้วเนาะหรือยังเขินอยู่
่
ก็ยังเขินอยู่ก็ก็ยอมรับว่ายังเขินอยู่ยังรู้สึกเหมือนเดิมยังเขินน้องเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้เขินน้อยลงเนาะ
จริง ไม่ได้เขินน้อยลงเผลอๆเขินมากขึ้นด้วยซ้ำ
เขินน้องเขินน้องตรงไหนเขินน้องตรงไหนถ้ามองหน้าเขินตรงไหน
ใช่เพราะว่า
แต่ตอนนี้ต้อง
ไม่รู้จริงๆเหรอคะ ไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่เพราะว่าด้วยเนื้อเรื่องอันเนี้ยมันทำให้น่าเขินกว่าเดิมใช่ค่ะ
เออ
มีแบบมวลความน่ารักมวลความแบบว่า อุ้ยไม่ได้บอกไม่ได้ใช่ค่ะ
เอาพูดพูดง่ายๆที่ถามหนูว่ายังเขินเขินอะไรของเขา
ในในใบหน้าเขาอะ
พี่ว่าพี่ว่าหนูต้องหนูต้องงงตรงไหนอะ
คือเรียกว่า เออ perfect ในสายตาเรา
ใช่เขาน่ารักมาก
เออก็ก็ตื่นเต้นนะครับ ตอนที่รู้ว่าเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็มันเหมือนเป็นการกลับมาอีกครั้งของกรวินในเรื่องพินัยกรรมกามเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากที่เขาคบกันไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
และอย่างที่ นี่ครับผม Magic of Zero เรื่องของพวกผมทั้งสองคนนะเป็นเรื่องของ ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากศูนย์ใช่ปะแต่ว่าศูนย์ของพวกผมอ่ะมันจะเป็นไปทางบวกหรือมันจะเป็นทางลบก็ต้องฝากติดตามนะครับ
อ่าต้องรอดูครับ
แต่คู่เราน่าจะชินเนอะมันเล่นด้วยกันเยอะมาก
อืม
ค่อนข้างที่จะชิน เพราะว่าจากเรื่องนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเล่นเป็นตัวเองมากกว่าอย่างเงี้ยเป็นกรเป็นวินเป็นเอิร์ธเป็นมิกครับ ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันการเถียงกันอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งอย่างที่มิกบอกไอความทะเลาะแหละมันจะมันจะไปจบตรงไหน มันจะเป็นวงกลมได้ยังไงต้องรอดูครับ
เออ
อืม
คือเป็นไปว่าจริง
จริงๆมันยังสลับร่างกันอยู่ไหมหรือว่า
หาไม่บอกพูดไม่ได้
โอ้ยพูดไม่ได้ไงใช่พูดไม่ได้
มันใน teaser พูดไปแล้ว
เอาโอเค
อ่ะก็ตามนั้นแหละครับ แล้วแต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
อ่ะ อ่ะ จะสลับร่างกันยังไง ใครจะเป็นแบบไหน
อ่า
ใครจะเป็นยังไงต้องรอดูครับ
อ่าแล้วเรื่องของพวกผมอาจจะเป็น feel แบบ comedy จัดๆเออเราบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อ่า ครับผม
จริงจริงจริงเป็นแนวโดยปกติเป็นแนวขำ
พวกผมก็เป็น comedy อยู่แล้วไงแต่ว่า
ดูจากบนเวที
แต่ว่าเล่นกี่เรื่องก็ได้ดราม่าทั้งนั้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคน
เออ
แต่คือเรื่องนี้เราจะได้เป็น
comedy
comedy
ใช่ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันฮะ
comedy ครับ
อย่างปี
โอ้แปลก
ยังไงอ่ะ งงงๆ
ๆงง
อ่า
เรางงกันเหรอหรือว่า
งงงอยู่ตอนนี้เหมือนกันครับ
งง ครับผมก็จะมีดราม่านิดหน่อย
ของเราเป็นแบบธรรม
แล้วก็บวก
อืม
comedy ไปมากกว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบ่บอ่า
ใช
mix and match กัน
อืม
อ่ะของเราเป็นธรรมชาติแบบไหนนะธรรมชาติแบบน่ารักอันนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
เอ อธรรมชาติแบบเขายังเขินกันอยู่ของเรานี่ไม่เขินละ
ธรรมชาติแบบไหน
แปลกๆ
ตลกโดยธรรมชาติดราม่าโดยปกติ
เออ
<laughs> เออ
เออ
เออเออ
เห็นบอกว่าถ้าได้ดูเรื่องนี้แล้วก็จะมีแบบว่าไปเข้าค่ายกับพวกเราด้วย
ใช่ครับ เป็นทริปอ่ะตอนนี้พูดถูกแล้ว
สามคืนสองวัน
สองคืนสามวัน
สาม อ่า
อ่า
สามวันสองคืน
ไม่ใช่
ถูกแล้วเหมือนเดิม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 เมื่อกี้เหมือนเดิมเลย
เออ โอเค นี่แหละครับความ comedy ของเราอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า ฮะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงฝากกิจกรรมนี้
ก็พวกเราทั้ง หก คนนะครับ ก็ฝาก Magic of Zero ด้วยนะครับผมมีทั้ง สาม เรื่อง สาม รสชาตินะครับ ในมินิซีรีส์ของโออิชิน้ำตาลฮันนี่เลมอน
อืม
เอ้ย
โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่า
โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ บอกเลยว่าต้องตื่นเต้นแน่ๆฮะ
ครับผม
ก็ได้จะได้ดูวันอาทิตย์เนี้ยตอนแรกแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่
เอ่อตอนแรกนะคะ วันนี้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอ้ย YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็วันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ทาง
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะ
อ่า
ครับ ของเรา ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากันยายนครับ
ครับผม
ของพวกผมก็เป็นตอน สี่ กันยาเวลา
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ on air ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ